สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้ก็พามาทำกับข้าวนะครับ นี่เลยนะครับ แกงคั่วสับปะรดนะครับทุกคน เดี๋ยวจะปักส่วนผสมไว้ให้นะครับ มาเลยก่อนอื่นนะครับ เรานำพริกแกงเผ็ดนะครับ แล้วก็กะปิหอมๆนะครับ ลงมาผัดเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ผัดให้เขาส่งกลิ่นหอมนะครับ นี่เลย แล้วพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่กะทิลงไปนะครับ ใส่กะทิลงไปเลย นี่เราก็จะคนแล้วก็บี้บี้เขาสักนิดหนึ่งนะครับ ให้กะปินะครับ และตัวนะคะพริกแกงเขาแตกตัวออกมานะครับ นี่เลยขยี้หน่อยนะครับ ไม่งั้นเขาจะติดกันเป็นก้อนนะครับ ทุกคน อ่าคนไปเร็วๆเลย นี่เลย ให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับทุกคน อ่าแล้วเราก็เติมน้ำลงไป เติมลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนเขาสักนิดนึงนะครับ พอเขาเข้ากันแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำตาลปี๊บนี่อย่าใส่เยอะนะครับ เนื่องจากสับปะรดของเราอาจจะมีรสหวานหรือรสเปรี้ยวนะครับ อยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องชิมก่อนเนาะ ส่วนใหญ่สับปะรดจะหวาน กะทิก็ออกมัน เพราะฉะนั้นน้ำตาลต้องเบาๆนะครับทุกคน อ่าแล้วเราก็ดูนะครับ เป็นไงครับ พอเราเริ่มได้ที่แล้วเข้ากันแล้ว พริกแกงนะครับ เราก็ใส่ไปเลยสับปะรดนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลย ค่อยๆใส่นะครับ เดี๋ยวมันกระเด็นนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนสักนิดหนึ่งแล้วก็ตั้งให้เขาเดือดนะครับ ทุกคน ตั้งให้เขาเดือดเลยทุกคน ให้คนเขาสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ นี่เลย สวยๆนะครับ ร้อนๆน่าทานมากเลยทุกคน ตามมาด้วยหอยแมลงภู่นะครับ หอยแมลงภู่โอ๊ตก็จะต้มมาสะอาดแล้วนะครับ ผ่านการล้างแล้วก็ผ่านการต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยเพื่อความสะอาดนะครับ อืม คนเขาสักนิดนึงให้ตัวน้ำแกงนะครับ นี่เลยให้มันเข้ากันนะครับ แล้วเราก็โรยไปเลยนะครับพริกชี้ฟ้าแดงใบมะกรูดนะครับ เนี่ยเห็นไหม เราก็จะได้แล้วนะครับ แกงคั่วสับปะรดนะครับ ที่แสนน่ากินนะครับ อืม เราเห็นเขาทำนะครับ ราดข้าวกันเยอะมากเลยเนาะเราก็อยากกิน ตักใส่จานเลยนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ แกงคั่วนะครับ สับปะรด ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ